สวัสดีค่ะ สวัสดี ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกเป็นไดเป็นไดตาลุก อัน อันเมื่อยจนตาโกนพูนแกไม่สบายไม่ใช่ว่า ไม่สบายแบบเป็นโรคนั้นโรคนี้นะ อากาศเปลี่ยนแล้ว มันเป็นเมื่อยแล้วก็ไข้หวัดนี่ไม่ถึงกับไข้หวัดหรอก
ไข่
แล้วบ่ได้เป็นขี้มูกย่อย
บ่บ่ได้เป็นขี้มูกเป็นไข้ไข้เก็บเนื้อเก็บตัว
อืม ปวด มันเขาเรียกว่าอะไรนะปลายฝนต้นหนาว
อืม
ต้อนรับต้อนรับแต่หัวปีหัวที่แท้เด้พี่น้อง นี่วันนี้ ยายเดี๋ยวให้ยายกินก๋วยเตี๋ยวกันแป๊บนึง
กินก๋วยเตี๋ยว
นี่
ก็คือ
สดิ้งโอ้ย
ปอมปอมมานี่มานี่มานี่
เอาเอาเอาเมื่อเท่าก็เย็นสดิ้ง
ฝนตกทางสูง
บอก
เอาเธอไปซื้อบ้างตุ่มมา
อืม
อ๋อ
เหมือนไป มันตืมฝนตืมไข่บ่หือ
บักก็เจ๋งก็ถือถูเฮินเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็เจ๋งเล่นโทรศัพท์ไปเล่นไปเล่นมาสงสัยเมื่อยประจักเลิกเรียนมาเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านนอนแม่หลับบ่ได้อาบหัวน้ำ
จนเช้าบ่
เออบ่ปลุกแล้วคันปลุกนี่ห้วยมันสินอนดึกเด้
คำๆติ
อืมแกะได้บ่
สดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่ล่ะอย่าดื้อ
มันเป็นตาแซ่บใช่ไหม
อืม
โอ้ปานป่วยหนักป่วยหนาเลยเนาะมันเข้าข้าวบ่นอน
โอ้ยจักสิลุกไปเฮ็ดหยังอยู่ข้างนอกมันยุงอยู่ข้างนอกมันยุงนะพี่น้อง
โอ้มามันไม่กินแต่เขาเด้อ
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวกินอิ่มแล้วบ่เธอจ๋า
อิ่มแล้ว
คือบ่ไปเอาไม้ตะเขียบนี่บ่จักหม้องไม้ตะเขียบอยู่
โอ้ยเสือ
อยู่ในตู้บัดไม่ได้เคียบ
ไม้ตะเขียบอยู่วางชั้นเหล็กอยู่ข้างนอก
ไปไปเอาไม่เท่านี่
มันอยู่ในถุง
ซื้อๆเด้อ
เอามันไปนำเอามันไปนำ
มานี่มานี่มานี่
<laughs>
อย่างบ่เอาบ่ไปนำกันกินกินสิ่งแล้ว
ย่าย่าย่ามันเผ็ดห่วย
เด็กเก่งลงมาแล้วนี่
<laughs>
อะไรมา
โอ้ย <laughs> วันนี้อากาศข้างนอกเย็น วันนี้ไปซื้อที่นอนให้ก๋วยเจ๋ง
บ่
เออ ไปซื้อ
เอาไปบนเตียงมา
เออ เอาอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันไปเอามา แต่ว่าที่นอนมัน ที่นอนมันก็สูงแล้วนะ
อืม
แม้เป็นลมเดียวครับ ที่นอนอันสูง ใช้ดิงนอนเดียว
เออเปลี่ยนก็เปลี่ยน นอนเทิงพู้นแหล้ว
นอนไม่เท่าอ่ะ เออนอนอยู่ห้อง
เออ ว่า ว่าจะเอา ว่าจะเอาที่นอนแบบนี้ให้ก๋วยเจ๋งนี่
นอนอยู่ห้องเออเขาก็จะได้แบบนี้นะ
ว้าย
เอาเอาแบบบ่ค้าจะอันเตียงใหญ่
เออ
แบบน้ำเยอะนอนมันก็ยังยืดออกนะ
ค่ะ นอนเบิ่งมันสุดหัวสุดตีนอยู่บ่
ชุดเนาะ
ฮะ
นอนดูนอนดู
นอนแบบเลย อ๋อนอนแบบเลย
เออ นอนเบิ่งนอนเบิ่ง
อืม หมดยุ
อ่า
ไม่เท่าคือไม่เห็น
มันไม่ได้หรอกลูก
<laughs>
นอนกันนะ
บ่เก่งจะได้แบบนี้อะดิ้ง
นอนนี่เนี่ย
มีอะไรแบบนี้ฮะ
จะได้แบบเบลอตา
ก็คือห้องอันนี้เพื่อนกูมา
อ๋อ
แล้วที่เรานอนแล้วถึงก็นี่เลย
มันสิน้ำลายเหยแล้วมันสิซักบ่ได้เด้ <laughs>
มาเห็น
น้ำหอมเอา
เออ มือฉีดน้ำหอมเอาว่าซั่น
ได้แล้ว
มัน
เอาส่งมาไหม
ปิดประตู ปิดประตูไว้
เอายาแล้วค่อยมานอนคอยเห็นเขาบัญชีตรงนี้
เอาไปเด้อ
จะสเปรย์เอาบ่
ไม่ฉีดเขาก็นอนได้เขาฉีด
น้ำลายเหยมันมาฉีดสเปรย์เอามันว่า
เดี๋ยวของเขาของมัน
กินเด้อเราเคยกินแล้วนะ
หนาว โอ้ คือสิอิชิ พิเศษแท้เว้ย <laughs>
ยังไม่เปิด
ไม่เป็นบ่คือว่า
ยังไม่เปิดแอร์ฮอนแต่ในนี้มัน
ฮ้อนวะคือหนาว
อืม เจ๊งเป่งก็กินข้าวแล้วก็ลงมานี่
ค่อยเลยนะ
หึ
ต้องปรับอันนี้เอาเทียบมึงดูนี่เอาไฟเอาไฟนี่ไปเบิ่งดู
ฟอกอากาศ
นี่เอาปลั๊กไฟนี่
เอาปลั๊กไฟนี่เสียบมั้งฮะ มันฟอกอากาศ เอาเอาแก้วน้ำสิ
นี่ครับเกี่ยวกับขวมครับ
ไม่เห็นฟอกเลย
พี่เปิดข้างหลังมันจะก่อน
เออ นั่นล่ะ อ๋อ ฟิงไฟ
โอ้ยเย็นขนาด
เย็นวะ มันเป็นฟอกอากาศลูก เหมาะสำหรับห้อง ห้องก๋วยเจ๋ง เพราะว่าก๋วยเจ๋งไม่มี
เอ้ยคือมีซื้อมาสะ
เขาเรียกว่า
ของ ของเพยเนี่ย
ห้องเบ้าแต่
ซื้อต่อเนี่ย
ซื้อต่อเพนเด้อเขา เอฟ ซี เขาซื้อเฮอ
เออก็ซื้อต่อ จะได้
จะได้
เออมันเหมาะเลยเลยมันดีมึงเลย
มันฟอกอากาศอากาศก็ไม่อับชื้น
เออซื้อต่อเลย
มันอันนี้ห้องหมอแต่ก็ยังเนาะมันมันอับเนาะ
อืม มันอับชื้น สั่งเอาใน Lazada นะลูก
อืม
นะเธอยิงสั่งเธอ
อืม
ยิงสั่งเธอนะ ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
พูด
ด่วน
พูด โอ้ย ก็เจ๋งให้สดิ้งสั่งแบบด่วนเลย
ๆปาด เออตอนนี้ว้าวเพิงเลย
<laughs> จะได้แบบเผลอ
ก็ไปฟอกอากาศถ้าเอาไปสูบสานี่มันก็มีแมนเลย
<laughs>
ว้ายถามดีๆ
ตัวตลกของยาย
จังสั่งนั่น
เอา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 มันสิตก <laughs> มันบิมีได้บ่แม่
นี่บ่เป็นนะหมา
เออ
หมาค่อยเลยไม่ต้องบี
เออ
โอ้ยซ้ำนี่มันเอือกเลย
มึงมาเท่าหนู
หมาค่อยมันตึง มันอยากเกินเรเวลในหมาของนะ แบบพอเท่าเลยค่ะ
หมาตัวบ่มา หืม
พอเท่า
ไปใส่
เออพอเท่าไปสิเลย
ไปหน้าบ่
ครับ
ป้าไปหาพอเท่าไหม
พอเท่าจักเราไปหาไอ้คลิป
พ่อเฒ่าอยู่ข้างนอกอี
มาแล้วบ่
นอนจะกระเสาเหรอ
อ้าว คือไม่เห็นรถแล้วสะ
ค่อยอันขับไปกินซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่เด้
อ๋อ
บ่โอ้ ไหนไปดูก่อน
นอนนอนนะ
ไปดูตาชาญก่อน
ก็สอบ ตอบดู
เออเขาก็ลืมว่าสดิ้งเอารถไปซื้อก๋วยเตี๋ยว คอยระวังพอไปหน้า ไปไปออกไปเบิ่งบ้าขอยละว่ามันคอยละว่าตาชาญหายไปไหน
นอนหลับ
นอนหลับคอยอันนั่นอิหยังก่อคอยแล้วนึกว่าอันรถเจ้าบ่อยู่เจ้าไปหน้าบ่บ่บ่ได้แท้บ่แมนมานอนทางนอก
อืม
สดิ้งเอารถไป
อืม นอนอยู่ใน
นี่ ให้ยายนอนข้างในยายตานอนข้างนอก อืมน้าต่ายก็เพิ่งกลับจากในเมือง ไปในเมืองสกลมา
ปอปอม
อืม
แซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยว
อ่าขอบ่อยาก
แล้วเพื่อนสะนอนดินอยู่นอนเนี่ยปอปอม
<laughs> ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
อีปอ